บ่ว่าอีหล่ะเนาะ
ยังงูเลี้ยงเลยอะน่ะ
ไว้ก็ไว้ติ
จะโดนอีหยังเมื่อกี้
ไว้ก็ไว้ติ
บอสองวะ
บ่บ่ดอกสองข้อยสิกินฟรีนี่เนาะ
<laughs> โอ้กูอยากหัวเด้เนาะ
โดนสองคนจะได้ไหม
<laughs> โอ้ยหัว
ว่ายทางเขาฮอตด้วยนั่นน่ะ
แต่แต่อยากให้เขาอยู่นั่นน่ะ
ฮะ
อยากให้เขาอยู่นั่นน่ะ
เริ่มเครียดแล้วมันเครียดแล้วมาสิเสมอแพ้แดงในงงเลยเหรอ เครียดแล้วว่าน่ะ
เอาตัวนี้ไปลบก้อนเป็นหยังวะ เอาไปลบก้อน
โอ้ย
มาโลดมาทำไดก็ มาทางใดก็มาโลด
โอ้ยทางไหนวะ
เครียดเลยเนาะ เออ เอาไหม
ว้าวว้าว
บ่ได้เราต้องกินขึ้นก้อนวะมันติดโตคือเขาวะ
ว้าว
โอ้ เราก็เดินตามแผนเลยเท่านั้นต้องกินขึ้นก้อนตลอดเลยว่ะ
อืม
ไปนั่นเบ็ดแปดแล้ว
ไป
อืม อีกตัวหนึ่งนะ
อืม เอาอีกตัวนะ อีกตัวหน้าเนี่ย
กิน
มากนั่นได้เรียกตลอดเลยแล้วอ่ะ
เออ
ขึ้นไปกักไว้อาจารย์
สองสอง สองสอง
เออขึ้นไปหันละเราเขากินเขายังตัว
เท
เออ เนี่ยตัว
มาแผนเลยว่าจะปล่อยสองได้บ่ยอมออกมาเลย
ว่าบ่มาดิ
ว้ายจะต่อกันอีกแล้ว
เขาตัว
ดึงเกมดึงเกมมาเราเดินช้าก่อนไม่เป็นหยัง
เออไปไปเขาวัดวะข้างใน
บ่ดึงเกมมาเราเดินช้าไหม
แล้วเขาบ่ได้อยู่แล้วแม่นบ่
ไป
กิน ไปเขาวัด
ตาพี่
ไปเขาวัดเขาไว้แลกสอง
เลขสองบ่ ไปจ่อยก่อนเป็นหยังเลย
เออไปจ้อไว้ไปจ้อไว้
อึ๊บ
อึ๊บ
ขึ้นไปขึ้นไป
หนีไปไหนงอนอ่ะ
เออขึ้นไป
อึ๊บ
อย่า
คือบ่ยอมบ่ยอมรักเธอเว้ยบ่ยอมตานี่วะเมื่อกี้
เออ
ไปหลอกล่อไปเรื่อยๆ ฟรีแล้ว โอ้ย เราจะเอาตัวใดกินวะท่านบ่
อืม แล้วเอาหัดกินอยู่แล้ว
ถ้ากิน ตกทานนี่คือเขาเนาะกินไม่แต่เรางดกินก็ดีดิ ไปเข้างดดีกว่า เสียเวลาอย่างกับคน ไปเข้างดดีกว่าวะ เสียอย่างกับคน เดินไปเข้างดแล้วไป มาโลด ไอ้ขาโลด เอ้ยไอ้ขาโลด
กลับมาทางนี้เพียงอาจารย์เอาหัดกลับมาทางนี้ไหม
ฮะ
ขังเราไว้ทางนี้
ขังไว้บ่
เออเราขาบ่ได้เด้อล่ะ ไปของหัดก่อนอันตราย
ไปเข่าขางดก้อนเนาะเป็นหยังวะ
เออ
เขาขางอดก้อนมันหยังวะ ไปสักโตมันหยังวะ
จับกินนี่ไปบังกันนะ
บ่กินบ่กินบ่กิน ยังบ่กินยังบ่กินยังบ่กิน เอานี่งอดข่อยบ่นี่ แม่นบ่ตัวนี้บ่
เออ
ตัวนี้หรือตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้บ่
อาจารย์จับด่างนั่นไปใส่น่ะไปบ่ได้หรอกเนี่ย
ฮะ
คันจับด่างฮอดกินตัวนั้นน่ะ
จับดากบ่
เออ จับเนี่ยกินฟรีเหรอตัวเนี่ย
ฟรีแล้วบ่
เออ
เอาฟรีก็ฟรี
ฟรี
ห่วย
เอาฟรีเสียรถ
ปล่อยข้างฮอตเด้
นั่นน่ะเราอุดน่ะแง่เปิดเปิด
อืม
จ้อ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 กินสอง
สิบสองบ่
เออ
เสียเปรียบบ่
<laughs> อะไรกินวัน เฮ้ยดวง
โอ้ย
ยังวะ ยังมากิน
เขาถอยแล้วเขาถอยแล้ว
อ๋อ
มาวัด ห่างเลย
<laughs>